ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ16มีนาคม2567เราจะมาแจ้งเตือนสำหรับผู้ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ2.39ล้านรายเร่งลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะได้รับสิทธิ์แล้วก็รีบลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ล่าสุดนายพรชัยถิรเวทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกระทรวงการคลังนะคะก็ได้แจ้งว่าการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาณนะวันที่1มีนาะคม67มีทั้งสิ้น2.399ล้านรายผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการนะคะจะได้รับสิทธิสวัสดิการแบบ1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์ต่อ1รหัสบ้าน โดยต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยและลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปากับหน่วยงานผู้ให้บริการเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นนะคะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนไปรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 1. น,นะคะการลงทะเบียนร,รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักง,งานการไฟฟ้านะครหลวงหรือกอฟนรหรือผ่านทางเว็บไซต์หรือเบอร์ติดต่อ1130สำนักง,งานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกอฟพหรือผ่านเว็บไซต์เบอร์ติดต่อนะคะ1129 ากิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือหรือกทรรหรือผ่านทางเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ0868481284สองการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักง,งานการประปานาครหลวงหรือกปนหรือผ่านทางเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ1125 และสำนักง,งานการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปปหรือผ่านทางเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์ิดต่อนะคะ1662กรณีล,ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟนหรือกฟพนะคะหรือก,อรอกทรสำเร็จภายในวันสิ้นเดือนและหรือลงทะเบียนลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าประปากับกปนหรือกปพสำเร็จภายในวันที่25ของแต่ละเดือนก็จะได้รับสิทธิ์ครั้งแรก สำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการรอบถัดไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะโดยไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังมีตัวอย่างช่วงเวลาการลงทะเบียนและใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ครั้งแรกนะคะช่วงเวลาการลงทะเบียนใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิค่าไฟฟ้าครั้งแรกนะคะ1นึถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม2 5 6พาพฤษภาคม67 1-30เมษายน6 7ก็คือเดือนมิถุนายน67 1- จ็ถึงสาส็พฤษภาคม67ก็คือเดือนกรกฎาคม67นะคะช่วงเวลาการลงทะเบียนใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาครั้งแรกนะคะช่วง26กุมภาพันธ์ถึง2ี่มีนาคม67และเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือพฤษภาคม67นะคะช่วง26บมีนาคมถึง25เมษายน67ก็จะเป็นช่วงมิถุนายน67นะคะและช่วง26เมษายนถึง 25พฤษภาคม67ก็จะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะจะได้รับสิทธิ์นะคะคือถ้าฟังแอดอ่านรายละเอียดให้รับฟังอาจจะฟังกันไม่ทันอย่าลืมนะคะสามารถติดต่อได้ที่การไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเช่นเดียวกับการประปานครหลวงและก็ส่วนภูมิภาคโทรไปสอบถามรายละเอียดหรือเข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะ สำหรับความคืบหน้าผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามโครงการทั้งหมดที่ดําเนินการยืนยัน,ยนตัวตนแล้วข้อมูลเดืัน่1 1มีนาคม67นะคะมีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสําเร็จจํานวน13,841,344รายคิดเป็น94.85%ของจํานวนผู้ผ่านเกณฑ์ท,ทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะทั้งนี้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์ มาสวัสดีการแห่งรัฐ m o f g o t h หรือ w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  i l f a r e m o l g o t h แจ้งเตือนผู้ถือสิทธิมาสวัสดีการแห่งรัฐกว่า2.39ล้านรายเร่งลงทะเบียนรับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะอัปเดตข้อมูลล่าสุด16มีนาคม2567